เชิญ ท่านผู้การขอนแก่น
ข้างในที่กัดเป็นข้อนี้ ก็บ่ได้ ปิดปากปิดปาก ครับมีอะไรก็ได้ครับ อายุกี่ปีแล้ว
สี่สิบหกครับ
วีว่าหกไป
ตั้งขวด
นี่ที่ว่าเฮ็ดรถอะไรเนี่ยความจริง เราผู้บริหารเฮ็ด
ครับ
เอช เอ็น number หกสามศูนย์ศูนย์ห้าห้าศูนย์และรายการเทส เมทนัมเพชร ปกติไม่ปกติไม่พบ นาย นายแพทย์ พงศิริเผ่าภูธร
เปิดหนาไว้
สองร้อยหกสิบบาท ตรวจผู้เดียวเจ้าก็ได้ตรวจ
นี่ผมก็ว่าตรวจแล้ว
กินยาแค่องค์ คือมีโรคประจำอยู่เหรอ
นี่
เบาหวานความดันเก่า
นี่ครบเลย
ลุงยามาด้วยเลย
อืม
วันที่ยี่สิบก็จะ ไปหาหมออีกเลย
หาหมออีก
อันนี้คือ
ไปส่งพี่สาวไปไปพักจังหวัดจังหวัด
วัดป่าเทพนิมิต
ตำบล
ดาหาร
เอ้ากินแล้วผม เออ ก็เอิ้นได้แล้วก็เพิ่นฝ่าวเพิ่นเรียกให้บอกชื่อ เรียกให้บอกว่านั่น
เออเฮ็ดไป
ว่าสิสัมภาษณ์เพิ่น
คดีที่ตำรวจ ไปตรวจ ตรวจปัสสาวะแล้วก็เรียกร้องเงินทองกับทาง คนที่ถูกตรวจนะครับตอนนี้เรากำลังสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน นะแล้วก็ถ้าหลักฐานเพียงพอครบเมื่อไหร่เราจะแจ้งข้อหากับผู้กระทำผิดต่อไป นะครับเราก็ไม่ได้ละเว้นนะถึงแม้จะเป็นข้าราชการตำรวจกระทำผิดเองแต่ขอเวลาสักนิดนึงนะขอตอนนี้สอบปากคำไปได้ สามสี่ ปากแล้ว นะรวมทั้งคลิปเสียงต่างๆ นะครับถ้ารวบรวมพยานหลักฐานเสร็จก็จะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วสำนวนเนี่ยจะต้องส่งไปให้กับทางปปช.ซึ่งเป็นในเรื่องของการ ขู่กรรโชกทรัพย์แล้วก็ เป็นข้าราชการตำรวจผิดหนึ่งมาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วย สำนวนก็จะต้องส่งไปปปช.ภายในเวลาหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับเราไม่ได้ทอดทิ้ง แต่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย นะครับในในตรงนี้ความคืบหน้าหลังสุดเนี่ยผมได้ ไปจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ได้ไปดูความคืบหน้าของทั้งสามคดีนี้ ด้วยตัวเองนะครับในตรงนี้ขอให้ให้สบายใจได้ นะคนทำผิดก็ต้องได้รับโทษนะครับ
ครับขอบคุณครับ